ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เกือบไปแล้ว <laughs> มีเสียงข้างหน้ามาครับ น่าจะอยู่ข้างหลังนี้แหละผมว่าเสียงใกล้ๆเลย โอเคครับผม ผิดคาดนะ พาราไดซ์คนลงน้อยมาก ปกตินี่เป็นเบื่อ <laughs> แต่ เอ้ย เฮ้ย เกือบแตก เกือบแห้งไปแล้ว <laughs> ดูเลือด <laughs> ต้องหายาก่อนครับ นี่ไง เรียบร้อย เกือบไปแล้วอ่ะ น่าจะตีเขานะครับ เมื่อกี้เราไปยิงตีเขา <laughs> เขามาล้างแค้นเลยนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นหลังคาดูก่อน เมื่อกี้เขายิงมาจากข้างหน้า ไปไหนแล้วเนี่ย เสียงเงียบเลย ยิงแล้ววิ่งหนีอ่ะ <laughs> ผมนึกว่าเขาจะวิ่งบวกนะครับ แต่ว่าเขาไปไหนไม่รู้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมเก็บของก่อนดีกว่า โอเค ได้ QBZ มาเล่นนะครับ ก็ดีกว่า M16 อ่ะ <laughs> บวกไม่ได้นะ M16 มาแล้ว มาแล้ว ข้างล่างครับ เรียบร้อย คนสุดท้ายพอดีเลย ตีนี้ลง3คนครับ หมดแล้วเหรอพาราไดซ์เสียงเงียบไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมเล่น M4 กับ AK เหมือนเดิม <laughs> ถนัดนะ ผมใช้ M4 ไว้ยิงระยะไกลนะครับ มันคุมง่ายดี แล้วก็อาก้านี้ระยะใกล้ เจอ1คนครับ ข้างหน้าเลย นึกว่าพาราไดซ์จะไม่มีคนซะแล้ว ไม่โดน ยิงดักไว้ก่อนครับ คนไทยครับ ข้างบนมีอยู่ ข้างบนน่าจะตีเขาหรือเปล่า เพราะว่าเขายังดาวอยู่นะครับ ข้างบนมาครับ คนนี้ยังดาวอยู่เลยครับ น่าจะยังเหลืออยู่นะ ต้องระวังไว้ก่อน แต่ว่าเสียงเงียบเลยนะ โอเคครับผม ซ้ำให้ตาย ใครยิงคาข้างหน้านี้แหละ อ๋อ ผมนึกว่ารถมอเตอร์ไซค์นะ มันคล้ายๆ ก็ดูตั้งนาน เขายิงตรงไหนอะ หันหน้าไปทางข้างหน้านู้นนะครับ น่าจะมีคนนะ ผมว่า ไม่งั้นเขาไม่ยิงหรอก <laughs> โอเค ตายเลย ตัวนี้น่าจะบอทครับ เขายิงใคร เขายิงใคร อ๋อ ข้างบนนู้นครับ มีปาระเบิดกันอยู่ เห็นหนึ่งคน ไม่โดนเลย โดนไปหนึ่งนัดครับ ไม่มีสโคปไกลก็จะลำบากแบบนี้แหละ <laughs> ต้องกะเอา ต้องสุ่มยิงเอานะครับ วงมาพอดี เขาเข้าไปในบ้านข้างหน้านะครับ วิ่งออกไปแล้ว โอเค ยังล่วงอยู่เลยนะครับ ต้องซ้ำแหละจังหวะนี้ เพื่อนเขาเงียบเลยอะ เขาน่าจะแยกมาเดี่ยวหรือเปล่า ไม่แน่ใจโอเค เฮ้ย เจอไกลๆครับ ยิงโดนอยู่แต่เขาไม่ล่วง โอ้ย เดี๋ยว ฝั่ง โอเคครับผม ติดหัวล่วงไป เอาเรื่อง เลดดอทกระบอกเดียวก็เสียวได้ ควันขึ้นแล้วนะครับ ผมไม่ไปดีกว่า ไปเดี๋ยวตาย <laughs> ชอบตายแบบนี้นะ ชอบวิ่งเข้าหาศัตรู วิ่งไปตายอะผมอะ น่าจะดึงกันเสร็จแล้วนะครับ โอเค น็อก2ครับ โอ้ย ไอ้ตีเมื่อกี้เลยที่เรายิงล้มอะ ยิงสวนมา อุ้ย แม่นซะด้วย <laughs> อาฆาตอะไรผมนักหนาเนี่ย <laughs> เกือบแตกอะทุกคน ปั๊มยาก่อนครับ ตอนนี้วงมา เดี๋ยวผมไปดักเขาทาง ฝั่งซ้ายดีกว่า บนเขาอะ วงมาแบบนี้เขาน่าจะวิ่งขึ้นเขามานะ อ๋อ วงบีบไม่ถึงครับ วงบีบถึงบูทแคมป์อยู่เลย ไอ้นี่ก็ยิงจัง <laughs> คงอาฆาตผมอะ เกินไป ผมไม่มีสโคปไกลด้วย อ่ะ <laughs> เต้นยั่วแม่ง สไนสวนมาติดหัวที่ผมดับเลยนะ <laughs> ฝั่งบนเขา อ๋อ ข้างหลังยิงกันอยู่ครับ เราจะไม่ไป เดี๋ยวผมเอาข้างหน้าก่อน ไอ้พวกที่แบบแค้นๆนี่แหละชอบ <laughs> เหมือนเขาวิ่งออกมาข้างหน้านะครับ แต่น่าจะยังไม่วิ่งขึ้นเขาแหละ เพราะว่าวงยังอยู่บูทแคมป์อยู่เลย เขายังไม่เห็นผมนะ ลำบากจริง ถ้ามีคูณ6สักอันเนี่ยคงจะดี แต่ว่าตอนนี้เขาเห็นผมแล้ว <laughs> ยิงติดหัวไปเม็ดนึงครับ ไม่รู้โดนได้ไง <laughs> ฟุกฟุก โอเค เดี๋ยวผมวิ่งอ้อมขึ้นบนเขาก่อน เมื่อกี้ฝั่งทางซ้ายก็ยิงกันอยู่นะครับ โบทแคมป์บวกกันอยู่ ไกลๆแบบนี้ไม่ไหวละ ผมลงไปชาร์จเลยดีกว่า เขาน่าจะโดนตี้อื่นเข้านะครับ เห็นวิ่งออกไปข้างหลังนู่น ยังไม่ยิงนะ ขอไปให้ชัวร์ก่อน โอเค เขายิงตี้อื่นอยู่นะครับ โอเค แตกสอง หมดหรือยังอะ ข้างหน้ายังอยู่อีกหนึ่งคนครับ โอเค หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะครับ เก็บของเลย จังหวะนี้ เดี๋ยวเราเข้าวงกันก่อนนะครับ มีเสียงเท้าข้างหน้า อุ๊ย ไม่น็อกอะ อุ๊ย เขาปาระเบิดมานะ เฮ้ย ข้างล่างมีอีกหนึ่งคน โอ้โห ระเบิด น็อกหนึ่งครับ ข้างล่าง โอเค น็อกสอง น่าจะตี้เดียวกันนะครับ คนไทยด้วย เตรียมพร้อมก่อน เจ็บเหมือนกันโดนระเบิด อุ้ย ยิงไม่ทัน โอเค ระเบิดไป ระเบิดนำแล้วค่อยชาร์จครับ โอเค <laughs> ตายระเบิด กระสุนเพียบเลยนะ โอเคครับผมตอนนี้เหลือ5คน รวมผมไปด้วยนะครับ เอ้ย เจอแล้ว2คนอยู่ครับ ข้างหน้า คนนี้ยืนนิ่งเลย ทำอะไรอะ ยืนนิ่งทำอะไรครับ ตีไทยด้วย โอเคครับผมน็อก2โอ้ย ไม่ล่วง ชาร์จเลยครับจังหวะนี้ โอเคครับผม แตก2น่าจะตี้เดียวกันหมดเลยนะครับ เหลืออีก2คน เขาวิ่งอยู่ข้างหน้าครับ ได้ยินเสียงคนเดียวนะ อีกคนน่าจะซุ่มอยู่หรือเปล่า ข้างหน้าครับ หลังหินนี่แหละ เอ้า คนละตี้ <laughs> เขาโดนหลอย ไหนอะ โอ้โห อดเลย ข้างหน้า SKS ด้วย โอเค ขอไปใกล้ๆหน่อยนะครับ คนสุดท้าย ออกมา ผมนึกว่าตี้เดียวกันนะ เมื่อกี้ โดนไปเม็ดหนึ่งครับ ผมชาร์จเลยดีกว่า ระเบิดก็ไม่มีปลาด้วยดิ เฮ้ย เอ้ย เกือบไปแล้ว <laughs> เกือบพลาด ชอบพลาดตัวสุดท้ายดี ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ